สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะพบกับคุณน้ำค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ในวันนี้นะคะเรานะคะ ก้าวเข้าสู่ขั้น advance แล้วนะสำหรับการแต่งบทประพันธ์กาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ได้พูดถึงในการแต่งคำประพันธ์กาพย์ยานีสิบเอ็ดแบบจบหนึ่งบทไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเราจะก้าวเข้าสู่อีกขั้นหนึ่งเนาะซึ่งถือเป็นขั้นที่จะทำให้กาพย์ยาสิบเอ็ดเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบขึ้น นั่นก็คือ เราจะมาฝึกในการแต่งแบบมีสัมผัสระหว่างบทนั่นเอง อ้าว สัมผัสระหว่างบทคืออะไร มีความสำคัญยังไงกับการแต่งกาพย์ยานีสิบเอ็ดมากน้อยเพียงไหนเนี่ย ถ้าพร้อมเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันได้เลยนะคะ เอาละสัมผัสระหว่างบทนะคะก็คือนะคะ ก็คือการที่เขาเนี่ยนะคะแต่งบทพันธ์ขึ้นมาสองบทแล้วมันมีการเชื่อมโยงคล้องคำกันแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมายเลย เพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อเพิ่มเติมความไพเราะแล้วก็เนื้อหาให้มันมากขึ้นไงล่ะคะอ่าถ้าเกิดไม่มีสัมผัสระหว่างบทก็ ก็จะเป็นบทเดียวสั้นๆใช่ไหมคะแล้วก็จะจบห้วนเลย ไม่มีอะไรต่อเลยนะคะ ถ้าเราอยากให้เนื้อกลอนเนี่ยมันมีความยืดยาวออกไปอีกเนี่ยเราจะต้องแต่งให้มีสัมผัสระหว่างบทเพื่อที่ทำให้นะคะเนื้อของบทประพันธ์หรือเนื้อเรื่องนะคะที่เราต้องการจะสื่อนะคะ ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งบทนะ มันสามารถคล้องจองเข้าหากันและเกิดความไพเราะได้นะคะ สัมผัสระหว่างบทเนี่ยจริงๆมันเป็นจุดเล็กๆนะคะเป็นจุดเล็กๆจริงๆ ไม่ใช่ว่าจุดที่ที่ใหญ่มากเลยนะคะ เป็นจุดเดียวสั้นๆเล็กๆ แต่มันมีความสำคัญมากๆทำให้บทประพันธ์ไม่ว่าจะเป็นกาพย์เป็นกลอนเป็นโคลงเป็นฉันท์เป็นร่ายเนี่ยมีความไพเราะและมีเนื้อหาที่สละสลวยยิ่งขึ้นขึ้น ไปอีกนะคะ ยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกด้วยซ้ำนะคะ เอาล่ะ เรามาดู ตัวอย่างกันเลยเนาะเราจะเริ่มตรงไหนก่อนล่ะขั้นตอนแรกคือ เราก็ต้องแต่งนะคะ บทแรกให้ได้ก่อนนะคะ ก็คือการที่เราจะมีบทสองเราก็ต้องแต่งบทแรกให้ได้ก่อนใช่ไหมเพื่อเป็นการเปิดเนื้อเรื่อง เพื่อเป็นการเริ่มก้าวเข้าสู่เนื้อเรื่องใช่ไหมคะ บทแรกนะคะครูนำนะคะ แต่งเอาไว้ว่า เที่ยวชมดอกไม้งาม ปลูกเรียงตามสองฝั่งทาง กุหลาบเล็บมือนาง ออกรับแสงแห่งอรุณ ถ้านักเรียนจำได้เนาะในเรื่องของการสัมผัสนะคะ บทแรกจะสัมผัสตรงไหนบ้าง บทแรกก็จะสัมผัสที่นะคะอ้าวคำสุดท้ายในวรรคที่หนึ่งเนาะก็คือคำว่างามนะคะ จะไปสัมผัสกับคำที่สามในวรรคที่สองเนาะก็คือตรงกับคำว่าอะไรคะคำว่าตามนะ อันนี้ก็คือการสัมผัสก่อนนะ การสัมผัสซึ่งบทที่เราอ่าที่เราได้เรียนมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะอ่าก็คือในการขึ้นบทแรกนะคะจำเป็นจะต้องมีสัมผัสในระหว่างวรรคแต่ละวรรคแต่ละวรรคเพื่อเกิดความไพเราะเนาะ ต่อมาค่ะคำสุดท้ายในวรรคที่สองนะคะจะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคที่สามนะคะคือคำว่าอ่าคำว่าทางเนาะในวรรคที่สองและคำสุดท้ายในวรรคที่สามก็เป็นคำว่านางนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือสัมผัสที่เขาบังคับว่าจะต้องมีเนาะส่วนวรรคที่สี่เนี่ยจะสัมผัสหรือไม่สัมผัสก็ได้ซึ่งอันนี้คุณนำแต่งแบบไม่สัมผัสนะคะ แต่ถ้าว่านักเรียนอยากให้นักเรียนสังเกตที่ตรงนี้ค่ะตรงคำสุดท้ายในวรรคที่สี่เนาะคำว่าอรุณนะคะอรุณอ่ะตรงคำว่ารุณเนาะรุณออกเสียงเป็นสระอุนอหนูใช่ไหมสระอุไม้อาสระอุแม่กลนะคะสระอุแม่กลก็คือนอหนูนะ นอเนนเนี่ยมันเป็นตัวแทนหนึ่งของแม่กลนะคะเป็นลูกอ่าเป็นลูกตัวสะกดเนาะในมาตราแม่กลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยออกเสียงเป็นนอหนู ก็ต้องสังเกตดีๆนะคำนี้นะคะออกเสียงว่าเป็นอุนอนะคะเป็นอุกลก็ได้แล้วแต่ใครจะเข้าใจยังไงเนาะบางคนก็เข้าใจว่าเป็นเสียงอุนอหนูอันนี้จะเข้าใจง่ายกว่าถ้าบอกว่าเป็นเสียงอุ ตัวสะกดแม่กลอันนี้ก็มันจะซับซ้อนขึ้นมานิดนึงเนาะเอาเป็นว่าอุนอแล้วกันนะคะเสียงนี้คำว่ารุนให้เรียนจำตรงนี้ไว้นะคะเพราะว่ามันมีความสำคัญในการที่จะไปบทที่สองนั่นเองนะคะ เอาละบทแรกจบไปแล้วใช่ไหมคะนี่คะมาอยู่ขั้นที่สองคือจับเสียงคำสุดท้ายในวรรคที่สี่นะคะ ของบทที่หนึ่งนะว่าเป็นสระใดและมาสัมผัสคำสุดท้ายในวรรคที่สองของบทที่สองนั่นเองนะคะอันนี้แหละก็คือสัมผัสระหว่างบท มีจุดเดียวจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณนำจะอ่านแบบเต็มๆให้เรียนฟังก่อนเนาะ เที่ยวชมดอกไม้งามปลูกเรียงตามสองฝั่งทางกุหลาบเล็บมือนางออกรับแสงแห่งอรุณ มะลิกระดังงาวาสนาแก้วพิกุลปลีดอกส่งกลิ่นกรุ่นอันนี้กลิ่นนะคะขอโทษด้วยนะจะเป็นนอนหนูนะกลิ่นนะคะกลิ่นกลุ่น ระมุนหอมหน้าพิงรมนะคะอ่าตรงนี้แหละนักเรียนสังเกตไหมเห็นว่า คำสุดท้ายในวรรคที่สองของบทที่สองคือคำว่ากุลนะคะพิกุลพิกุลไม่ใช่ดอกไม้นะคะกุลตัวนี้เห็นไหมออกเสียงเป็นอุนอไหมออกเสียงเป็นอุแม่กุลไหมลอลิงนะคะลอลิงเป็นตัวแทนของแม่กุลนะเห็นไหมว่ามันไปคล้องกับคำว่าอรุณนะคะอรุณก็คือเป็นอุนอเหมือนกันนะคะก็คือเป็นอุแม่กุลเหมือนกันสามารถคล้องเสียงกันได้สังเกตนะการคล้องเสียงมันจะต้องเหมือนกันทั้งสระและ ตัวสะกดนะคะ เหมือนที่สระตัวเดียวได้ไหมคำว่าอรุณอ่ะสระอุใช่ไหม หนูเอาไปคล้องจองกับคำอื่นที่เป็นสระอุได้ไหมคะเช่นคำว่ากลุ่มมาค่ะสระอุมอม้าได้ไหมคะไม่ได้นะคะนักเรียนที่รักทั้งหลายไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าอะไร การจะคล้องจองเสียงสระนะคะทุกส่วนเลยทุกส่วนเลยไม่ใช่แค่ส่วนสัมผัสระหว่างวรรคอย่างเดียวสำหรับระหว่างบทอย่างเดียวไม่ใช่แค่ส่วนสัมผัสระหว่างบทหรือระหว่างวรรคอย่างเดียวนะทุกส่วนที่มีการสัมผัส อ่าจะต้องคล้องเป็นเสียงสระเดียวกัน และก็เสียงตัวสะกดเดียวกันนะคะ พวกที่เป็นสัมผัสนอกนะ สัมผัสบังคับ ระหว่างวรรคอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องเป็นตัวเดียวกัน อ่ายกเว้นสัมผัสใน สัมผัสในอันนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นว่าต้องเป็นกลุ่มเดียวกันนะ ซึ่งเราไม่ค่อยนิยมใช้อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นสัมผัสนอกอย่างเงี้ย อย่างพวกตัวที่ครูดำชี้ให้ดูเนี่ยนะคะ อย่างอารุณกับพิกุลอย่างเงี้ย ต้องเป็นตัวสระเดียวกัน และตัวสะกดเดียวกันด้วย ตัวสะกดเดียวกันที่นี่ก็คือเป็นตัวสะกดในมาตราเดียวกัน อ่า ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเป็นนอนินเหมือนกัน ไม่ได้บังคับว่าจะเป็นนอนหนูเหมือนกัน แต่เป็นแม่กุลเหมือนกัน เท่านั้นก็พอแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะที่มีการสัมผัสระหว่างบทนะคะ นี่จบสองบทแล้วนะ บทแรกกับบทสองคล้องจองกันแค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะคะ และที่เหลือก็ เป็นตัวใครตัวมันไปเลยเนาะ เกี่ยวกับการสัมผัสในบทของเขาเนี่ยนะคะ ระหว่างวรรคของเขาเนี่ยคำว่างาคำว่าหนาคำว่ากุลคำว่ากลุ่นคำว่ากลุ่นคำว่ามุนอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออยู่ในวรรคของเขา อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วนะ ก็คือแยกกันแล้วนะคะ สัมผัสแค่ตรงเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ ไม่มีการสัมผัสอื่นแล้วนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของการสัมผัสระหว่างบทนะคะ มีแค่จุดเดียวนะ แต่ว่าถือเป็นจุดที่มีความสำคัญมากๆเลยเนาะ เพราะว่ามันทำให้บทประพันธ์นะคะ
มีความ smooth ขึ้น มีความสละสลวยขึ้น และก็ไพเราะยิ่งขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ก็จบแล้วเนาะสำหรับการฝึกนะคะ การแต่งแบบมีสัมผัสระหว่างบทนะคะ สั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้แหละนะคะ ให้เรียนเนาะลองไปทบทวนศึกษาดูนะคะ ตั้งแต่นู่นเลยค่ะ ตั้งแต่การใช้คำนะคะ ตั้งแต่การใช้คำคล้องจองนะคะ มาเรื่อยๆถึงการแบ่งวรรคอ่า แบ่งวรรคจังหวะที่จะลงคำเนาะ สรรคำลงในวรรคนะคะ อ่า การแต่งเป็นบาท การแต่งเป็นบท การแต่งให้มีสัมผัสระหว่างบท อ่า นี่ก็คือจบแล้วนะ ครบหลักสูตรในการแต่งคำประพันธ์แบบกาพย์ยานีสิบเอ็ดแล้วนะคะ เท่านี้นะคะ ก็ลองทบทวนดูนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตนะคะ จบการสอนไปเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ